วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของโฟกัสครับ หลายคนนะครับเวลาที่จะทำงานอะไรบางอย่างเนี่ยพวกเรารู้สึกว่าเราไม่มีโฟกัส เวลาทำไปสักพักคุณก็จะวอกแวกแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายโซเชียลมีเดีย นะครับผมเชื่อว่าทุกคนหลายคนเป็นแล้วก็ ตระหนักรู้ด้วยนะครับว่ามันคืออุปสรรคหนึ่งของการใช้ชีวิตของเรา คราวนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีแก้ไขมันนะครับ ซึ่งการที่เราจะแก้ไขมันได้ เราต้องรู้ปัญหาของมันก่อนว่าทำไมเราถึงไม่มีโฟกัสกับสิ่งที่เราทำ อย่างที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับว่าสิ่งที่ distract เราหรือว่าทำให้เราไม่มีโฟกัสได้มากที่สุดคือโทรศัพท์มือถือครับ ผมจะมายกตัวอย่างเช่นนะครับ เวลาที่เราเล่นโทรศัพท์อ่ะคือช่วงนี้นะครับ โลกออนไลน์หรือว่าโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มนะครับ พวกเขาจะมีคลิป reel หรือว่าคลิปสั้นนั่นเอง ซึ่งช่องของผมนะครับก็ลงเช่นกัน เพราะว่าผมรู้ว่าถ้าผมลงเนี่ยมีคนดูแน่นอน เพราะว่ามันคือคลิปสั้น และคนส่วนใหญ่ครับชอบที่จะ ดูอะไรสั้นๆอยู่แล้ว เพราะว่ามันรวดเร็ว ปัญหาต่อมาที่มันจะกระทบต่อชีวิตของเราคือเวลาที่เราดูคลิปสั้นพวกนั้นนะครับจำนวนมากมันคือการที่เรา ป้อนข้อมูลอะไรบางอย่างให้กับสมองเรา โดยที่ เราไม่รู้ตัว เราคิดว่าแค่ดูแค่ไม่กี่คลิป แต่ว่าผ่านไปเกือบแบบชั่วโมงอ่ะคุณถ่ายอยู่อย่างนั้นถ่ายอยู่อย่างนั้นถ่ายอยู่อย่างนั้น นั่นคือสิ่งที่ทำให้เราไม่มีสมาธิ คราวนี้เนี่ย ทุกคนเล่นโซเชียลมีเดียหมดครับ ผมเนี่ยก็เล่นโซเชียลมีเดียไม่งั้นผมจะไม่สามารถที่จะทำคอนเทนต์ลงได้ในทุกๆวัน แต่ว่าผมจะมาอธิบายการใช้โซเชียลมีเดียของผมนะครับ ผมนะครับเป็นคนที่ตื่นเช้านะครับผมตื่นมาประมาณช่วงตีห้า พอผมตื่นขึ้นมาสิ่งที่ผมจะทำเนี่ยมันคือการเช็คโซเชียลมีเดียอยู่แล้วนะครับ ก็คือผมเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์และแน่นอนว่าผมก็มี Facebook ส่วนตัว มี IG ส่วนตัวที่จะต้องตอบแชทเพื่อนฝูงอะไรประมาณนี้นะครับ ผมจะใช้เวลาช่วงเช้าครับประมาณชั่วโมงหนึ่งในการที่จะเคลียร์ทุกอย่าง แน่นอนนะครับว่าคลิปที่ทุกคนเห็นว่าผมอัปโหลดตลอดเนี่ย มันคือคลิปที่ผมอัปโหลดล่วงหน้าเป็นเดือนแล้ว ผมไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้นะครับ เพราะว่า ผมอัปโหลดล่วงหน้าเป็นเดือนแล้ว สิ่งที่คุณเห็นคือสิ่งที่มัน auto generate นะครับ ผมไม่ได้เล่นเลย นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเคลียร์คือการทำคลิปสั้นเพิ่มนะครับ หรือว่าคลิป reel เพิ่มเพื่อที่จะ ลงต่อไปในอนาคต หรือว่าจะเป็นการตอบแชทเพื่อนนะครับ เตรียมคอนเทนต์ในการที่จะ มอบความรู้ให้กับผู้คนต่อไป นั่นคือวิธีที่ผมใช้เล่นโซเชียลมีเดียครับ พอผมเล่นช่วงนั้นเสร็จเนี่ย หลังจากนั้นเวลาที่ผมต้องไปทำงานครับ สิ่งที่ผมทำคือผมจะฟังพอดแคสต์ระยะยาวนะครับ ผมจะไม่ฟังเพลงที่แบบว่าเปลี่ยนไปมา เพราะว่ามันจะทำให้สมาธิเราเนี่ยมันหลุดได้ คุณลองคิดดูนะครับว่าเพลงเนี่ยมีประมาณ 3-4 นาทีใช่ไหมครับ คุณฟังมันไปเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้เปิดเป็นอัลบั้มเนี่ย คุณก็ต้องมานั่งดูเพลงที่คุณจะเล่นต่อไป ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ทำให้สมาธิเราเสียได้ครับ เพราะฉะนั้นผมเลือกที่จะฟังพอดแคสต์หรือว่าฟังหนังสือเสียง เพราะว่ามันคือ 1 ชั่วโมงยาวๆที่ผมจะขับรถไปทำงาน โดยที่ไม่มีอะไรมาขัดโฟกัสของผม นั่นคือวิธีที่ผมฝึกโฟกัสครับ คราวนี้เนี่ย ปัญหาที่2ครับที่ทำให้คนเราเนี่ยไม่มีโฟกัส นั่นคือการที่เราไม่มี passion กับสิ่งที่เราทำครับ คุณลองคิดดูนะครับ ยังจำตอนเป็นเด็กที่แบบว่าเราติดเกม เรายังชอบในการเล่นเกมอยู่ได้ไหมครับ เราเล่นเกมกับเพื่อนใช่ไหมเวลาแม่หรือพ่อเรียกเราให้ไปทานกับข้าวหรือว่ากินข้าวเนี่ย เราจะไม่สนใจครับ เพราะว่าเรามี passion ในการเล่นเกม เรามีโฟกัสในการเล่นเกม เราอยากที่จะเล่นให้มันจบ แล้วค่อยไปกิน แต่กลับกันครับ ในสิ่งที่เราทำในทุกวันเนี่ย งานที่เราทำหรือว่าหนังสือที่เราอ่านเนี่ย มันไม่สามารถที่จะทำให้เราโฟกัสได้ เวลาที่มีคนมาขัดอะไรนิดหน่อยเนี่ย เราก็จะวอกแวกได้ง่าย เพราะว่าหนึ่งเลย สิ่งนั้นนะครับ มันไม่ได้มี passion มันไม่ได้สร้าง inspiration ให้กับเรามากพอที่เราจะโฟกัสอยู่กับมัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องการให้ทุกคนทำครับ คือการหาอะไร หรือว่างานอะไรก็ได้ที่คุณจะทำเนี่ย ผมอยากให้คุณมี passion ผมอยากให้คุณมี inspiration ให้กับมันครับ คุณต้องรู้ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมีคุณค่า และอยากที่จะโฟกัสให้กับมัน เหมือนกับการที่เราเล่นเกม แน่นอนว่าทุกอย่างในโลกใบนี้ครับ มันไม่สามารถที่จะสนุกเหมือนเกมได้ แต่คุณต้องมองหามันครับ คุณต้องมองหาข้อดีของมัน อย่างเช่นการออกกำลังกาย ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่อยากที่จะออกกำลังกาย แต่เวลาที่คุณออกกำลังกาย ผมอยากให้คุณโฟกัสในข้อดีของมัน อยากให้คุณหาข้อดีของมันที่จะทำให้คุณเนี่ยหลงไหลไปกับมัน เวลาที่คุณโดนกวนหรือว่าอะไรคุณจะไม่วอกแวกกับมัน คุณต้องหามาให้ได้ครับ นั่นคือกฎข้อที่2 ถ้าคุณอยากที่จะมีโฟกัส คือการหา passion ในการทำอะไรสักอย่าง ผมมองว่าสิ่งที่ distract เราหรือว่าทำให้เราไม่มีโฟกัส มีแค่2อย่างนี้เท่านั้นครับ คือการได้รับข้อมูลที่มากเกินไป เพราะฉะนั้นวิธีแก้คือการที่จำกัดข้อมูลที่จะได้ในแต่ละวัน ข้อที่2คือการที่เราไม่มี passion ในการทำสิ่งต่างๆ สำหรับผมเนี่ย passion ของผมคือการที่เราทำคอนเทนต์ให้กับผู้คน การอ่านหนังสือให้มันมากขึ้น การพัฒนาตัวเองให้มันเก่งขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่ผมทำอะไรพวกเนี้ย จะไม่มีใครที่จะมาดึงดูดความสนใจสำหรับผมได้ ถึงแม้ว่าโทรศัพท์นะครับ มันจะอยู่ข้างๆผม ผมก็จะเปิดโหมดที่มันไม่มีเสียง ใครโทรหา ใครแชทหา ผมก็จะไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นผมแก้แค่2วิธีนี้ครับ คือการมี passion การที่เราจำกัดข้อมูลที่ได้รับในแต่ละวันให้มันมากที่สุด แล้วก็สิ่งที่เราทำในแต่ละวันควรที่จะมีโฟกัส ให้กับมัน 100% ครับ ก็วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ อยากที่จะมอบความรู้ให้กับทุกคนในทุกๆวัน จะพยายามโพสต์ทุกวันให้ได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งคือเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยมีระเบียบวินัยละ เรารู้สึกว่าเราไปโฟกัสกับคลิปสั้นแล้วก็รูปมากเกินไป แต่ว่าเอาจริงๆครับ passion หลักของผมคือการที่มานั่งพูดแล้วก็ให้ความรู้กับทุกคน สำหรับใครนะครับต้องการคอนเทนต์แบบไหน อยากได้ความรู้แบบไหน ก็สามารถที่จะ ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ